สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ กันต่อมากันที่ราศีถัดมาราศีมังกร วันที่อาจารย์วางใต้คลิปแล้ว คุณไปดูว่าคุณเกิดวันที่เท่าไหร่ในราศีอะไร ดูแบบตะวันตกนะคะ แต่ถ้าดูแบบไทยแล้วแม่นก็ดูไทยได้ ถ้าลัคนาสถิตอยู่ในราศีนี้ก็ดูได้เช่นเดียวกัน มามังกร 1 ถึง 16 พฤศจินี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ การงานการเงินปกติ ถ้าเห็นอะไรก็จะบอกละกัน แต่บางทีก็ไม่ได้บอก <laughs> เน้นไปทางความรัก โอเคไหมมังกรมาดูซิ ตอนนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างคะ เหตุการณ์ของคุณขณะนี้ เป็นอย่างไรบ้างคะ King of Pentacle คุณเป็นอย่างไรบ้าง ปัญหารอบข้าง มีปัญหารอบข้าง มีความสุขดีกับครอบครัวหรือเปล่ามังกร การแก้ไขปัญหา ผลกระทบทางจิตใจ ครอบครัวมาเป็นหลักมากเลยนะ เหตุการณ์ภายนอก The World ผลสรุป โอเค ไปดูคนที่คุณรักกัน ไปดูเขากันว่าสถานการณ์ของเขา เหตุการณ์ของเขาในขณะนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ5 ดาบ 9 ถ้วย 3 ไม้เท้า The Empress The Empress The Star โอเค มา มังกร เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เป็นการดูดวงของวันที่ 1 ถึง 16 พฤศจิกายนนี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร การงานการเงิน ชีวิตเรื่องการงานการเงินนะคะ มีความอุดมพร้อมสมบูรณ์ดี ไพ่ของ King of Pentacles King ถือเหรียญ คืองานมีงานของคุณมีความมั่นคงนะคะ งานเงินครอบครัว มีความมั่นคงดี ไพ่ครอบครัวของคุณขึ้นมาสองใบเลยนะ ขึ้นมา 10 ถ้วยกับ 10 เหรียญ เพราะฉะนั้นตอนนี้ชีวิตของคุณกำลังไปเรื่อยๆ โฟกัสกับงาน โฟกัสกับเงิน เรื่องความรักความสัมพันธ์ น่าจะเหมือนนิ่งๆ น่าจะเหมือนนิ่งๆ มีเด็กมาชอบไหมเรา มีความรู้สึกพยายามควบคุมอารมณ์ความรู้สึกอยู่ในที่ของตัวเองค่ะ พยายามอยู่เงียบๆ พยายามอยู่นิ่งๆ ควบคุมตัวเอง ควบคุมอารมณ์ ไม่ให้หวั่นไหวไปกับอะไร หรือมันมีอะไรที่เข้ามา พยายามเหมือนป้องกันตัวเองอยู่ อย่ามายุ่งกับฉันนะ อย่ามายุ่งกับฉัน <laughs> พยายามปกป้องตัวเองอยู่ ป้องกันตัวเองอยู่ ประมาณนั้น ในด้านของการงานมีใครมาเรื่อยค่ะ เก้าอี้คุณไหมระวังด้วยนะคะ ความมั่นคงยังมีอยู่คุณเป็นคนเก่งนั่นแหละช่วงนี้การงานก็อาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาที่ถาโถมเข้ามานิดหน่อยแต่เป็นอุปสรรคที่เล็กๆน้อยๆไม่ได้เป็นปัญหาที่ใหญ่โตมากนักนะคะโอเคไหมอ่ะไพ่ของคุณมี10ถ้วยกับ10เหรียญน่ะชีวิตของคุณตอนนี้โฟกัสกับครอบครัวค่ะคุณอาจจะได้เดินทางกลับไปอยู่กับครอบครัวหรือได้รวมกลุ่มในหมู่ครอบครัวเจอญาติพี่น้องร่วมสังสรรค์ hang out ปาร์ตี้กันนิดหน่อยมีความรักบางคนมีครอบครัวแล้วหรือเปล่าในบางเกาะในมังกรบางคนมีครอบครัวแล้วมีลูก2คนด้วย นะคะ พยายามโฟกัสกับครอบครัวอยู่ในอ้อมกอดของครอบครัวอยู่กับครอบครัวทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวประมาณนั้นนะคะ แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างสิมีใครมาชอบไหมเด็กเหรอเด็กมาหยิบยื่นโอกาสหรือคุณไปชอบเด็ก แอบปันใจเหรอคะเธอปันใจเหรอ ประมาณเหมือนมีเด็กอาจจะมาหยิบยื่นโอกาสให้คุณหรือคุณอาจจะไปชอบเด็กเด็กคนนี้อาจจะเป็นคนธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกก็ได้นะคะเป็นความรู้สึกถึงอารมณ์ที่มัน อยากมีไว้ไหม ขอดูนะ ขอดู Page of Cup หรือคุณอาจจะกำลังแก้ปัญหาอะไรกับเด็กคนนี้อยู่ก็ได้ ในครอบครัวมีอะไรวุ่นวายใจกับเด็กไหม มีอะไรที่วุ่นวายใจกับเด็กน้อยๆไหมมีน้องมีนุ่งมีลูกมีเต้าทำให้เราปวดเสียนเวียนเกล้าต้องมีปัญหาที่คอยแก้ไขอยู่เสมอประมาณนั้นความรักอ่ะไม่มีอะไรเลยอ่ะขึ้นมาแบบนิ่งๆมากอ่ะจริงเป็นความรู้สึกว่าถ้าคุณจะมีความรักคุณอาจจะมองความรักระยะยาวๆรักที่มีความมั่นคง ไปกันระยะยาวๆไม่เอารักที่ฉาบฉวยอยากมั่นคงกับใครสักคนถ้าคนมีคู่แล้วก็อาจจะกลับไปดูแลครอบครัวดูแล ญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย3เหรียญกับ1ถ้วยเด็กถือถ้วยเดี๋ยวขอดูสิอันนี้คืออะไร อ๋อ มองความสัมพันธ์ที่ผ่านมาคือคุณกำลังมองความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเหมือนว่าที่ผ่านมาความรักมันไม่ดีความรักมันเจ็บความรักมันมีความทุกข์เพราะฉะนั้นอยู่ตรงนั้นแล้วมันทุกข์คุณจะดึงใจตัวเองกลับมาโฟกัสกับครอบครัวเป็นหลัก เด็กคนนี้อาจจะมาทำให้คุณต้องเป็นทุกข์ก็ได้นะคะประมาณนั้นขอดู7ไม้เท้าก่อน7ไม้เท้าคืออะไรขอดู7ไม้เท้าค่ะ7ไม้เท้าของคุณคืออะไร คุณเป็นคนที่มีแรงผลักดันในตัวเองสูงนะไม่ว่าคุณจะทำงานหรือคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณมีแรงผลักดันในตัวเองมี passion ในการที่จะ ไปในจุดหมายนั้นให้ได้ไม่ว่าตอนนี้นะสถานการณ์การงานคุณจะเป็นของคุณจะเป็นเช่นไรคุณพยายามปกป้องคุณพยายามที่จะเอาชนะ ดูเงียบเงียบ ดูเงียบเงียบอยู่ในพื้นที่ของตัวเองสุขุมรอบคอบขึ้นคิดเยอะขึ้น มันมีอะไรหลายอย่างมาให้คุณต้องขบคิดน่ะในสมองมีอะไรเยอะที่ให้คุณต้องขบคิดให้คุณต้องเลือกเดิน อาจจะเดินไปแล้วมันมีใครที่เข้ามาทำให้เราจิตใจว้าวุ่นก็เป็นได้ช่วงนี้เสน่ห์แรงช้อยเยอะคนเข้ามาให้เลือกเยอะเอาปะเอาไหมมังกร อ่ะ ไปกันที่คนที่คุณรักเขาเป็นอย่างไรบ้างเขามี5ดาบมี9ถ้วย5ดาบของเขาคุณกับเขาจบกันแล้วเหรอคะการทะเลาะกันแล้วจบกันแบบว่าต่างคนต่างไปอ่ะใส่อีโก้ใส่แรงๆใส่คำพูดที่แรงๆใส่กันแล้วก็จบแล้วก็ห่างเหินคุณถึงอยู่ในพื้นที่ของคุณเขาเลยอยู่ในพื้นที่ของเขาคนคนนี้เป็นคนที่พราวตัวเองมีเสน่ห์มันนามันตามากเขาอยู่ในพื้นที่ของเขาแล้วค่ะเขานิ่งๆเฉยๆแต่เขาก็รอคุณอยู่นะรอให้คุณไปง้อไหมรอการปรับตัวรอการปรับความเข้าใจคุณยังเป็น The Empress ของเขานะ The Empress ที่ คนที่ดูแลเขาได้ดีเป็นเหมือนเพศแม่เลยดูแลเขาได้ดีเขาอาจจะไปเริ่มต้นใหม่แล้วหรือเปล่าคะ The Star คุณอาจจะคุยกับราศี ธาตุ ดินพฤษภกันมังกร แล้วก็ The Star ราศีกุมนะคะเขาพยายามจะตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่างขอดูห้าเดี๋ยวขอดูห้าดาบเขาก่อนห้าดาบเขาเป็นยังไงขอดูห้าดาบ ขอดูห้าดาบเขานิดนึง The Emperor ค่ะคนคนนี้อาจจะทำงานในองค์กรใหญ่ๆชอบสั่งคนอื่นจนชินเวลาที่เขาสั่งใครแล้วอะไรไม่ได้ดังใจแล้วเขาจะไม่ happy เขาจะชอบเป็นคนควบคุม control ในความสัมพันธ์นี้เองค่อนข้างมีคนเข้าหาเยอะอาจจะเป็นผู้จัดการอาจจะเป็นคนที่ดูโปรไฟล์ดีๆนะคะสั่ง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 นะคะคนคนนี้นิ่งเฉยใส่คุณคุณก็นิ่งใส่เขาต่างคนต่างนิ่งอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง King of Swords เขากำลังตัดสินใจอย่างเข้มแข็งในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งขอดูคนคนนี้ใช้สมองมากกว่าใช้ใจเขาบอกว่าในความสัมพันธ์นั้นมันมีความขัดแย้งมีสามดาบใครมีคนอื่น เขามีคนอื่นหรือคุณมีคนอื่นมันมีบุคคลที่3เข้ามาแทรกกลางระหว่างเราหรือบุคคลที่3นั้นอาจจะเป็นครอบครัวเราไม่ชอบเขาครอบครัวเขาไม่ชอบเราญาติพี่น้องเขาไม่ชอบเราก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะโอเคไหมอ่ะ มังกรคุณคิดยังไงกับเขาคะตอนนี้ คุณคิดยังไงกับเขา คุณคิดยังไงกับเขานะตอนนี้คะ The Star การเดินออกไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าค่ะการตัดบางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซไปเลยบางคนได้ความชัดเจนในความสัมพันธ์แล้วได้เริ่มต้นใหม่ได้ทำใจคุณอาจจะมีการเดินทางหรือความรักของคุณอาจจะมีระยะทางมาเกี่ยวข้อง คุณมีเกณฑ์ทำงานที่เป็นงานที่อาจจะต้องใช้การเดินทาง เป็นหลัก หรือย้ายบ้านย้ายแผนกย้ายงานย้ายการได้ นะคะมีความเศร้าอยู่ข้างในเหงาเศร้าทุกข์แต่บอกใครก็ไม่ได้เก็บไว้คนเดียว มีการเริ่มต้นใหม่กับอะไรหลายๆอย่างค่ะการเริ่มต้นพยายามทำใจปรับตัวและทำใจและเริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่ทำให้คุณต้องทุกข์สิ่งที่คุณทำให้คุณต้องเป็นทุกข์ ความขัดแย้ง จริงๆแล้วเนี่ยความรักคุณมีอยู่นะแต่คุณพยายามอย่างยิ่งยวดในการที่จะนิ่งในการที่จะยอมรับ <coughs> ถ้ามันเกิดปัญหาใดๆสำหรับความสัมพันธ์ของคุณคุณนิ่งแล้วยอมรับมันไม่รับก็ต้องรับ <laughs> ประมาณต้องรับอะต้องรับกับสถานการณ์นี้ต้องทำใจยอมรับมันให้ได้เพราะคนที่เป็นคนทำอาจจะไม่ใช่คุณอาจจะเป็นฝ่ายเขาก็ได้เขาทำกับเราแบบนี้เราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ได้แต่ทำใจยอมรับแต่การยอมรับนั้นก็ไม่ได้รับแล้วรับเลยคือในความยอมรับคุณก็มีความขัดแย้งนั่นแหละประมาณนั้นคุณคิดยังไงกับเขาบางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซ บางคนเปลี่ยนปรับเปลี่ยนบางคนมีโอกาสย้ายไปอยู่ครอบครัวนะย้ายถิ่นฐานบ้านเกิดบางทีอยู่ที่นี่แล้วมันเจ็บช้ำน้ำใจลาออกจากงานย้ายไปอยู่ครอบครัวก็มีความเป็นไปได้แต่ในความรักก็ยังกักความรู้สึกกับเขายังกักปรับตัวไม่ได้ เขาล่ะคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไงกับคุณคะ ยอมหักไม่ยอมงอค่ะมีความใจร้อนมีความเครียดมีความต้องการในอะไรบางสิ่งบางอย่างมีคนสองคนอยู่ตรงนี้มีรักที่ไม่เท่าเทียม เหมือนมีอะไรกระเติมกันไม่เต็มค่ะคนคนนี้เป็นคนฉลาดนะคะเป็นคนมีเล่ห์เหลี่ยมใช้คำพูดดีๆด้วยมีความรักครั้งใหม่เหรอจ๊ะสองดาบใจเขามีคนอื่นไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้ถ้าเขาไม่มีคนอื่นคุณก็มีคนอื่นถ้าในความสัมพันธ์นี้ถ้าจะให้เขาตัดสินใจเลือกใครเขายังไม่ทำเขานิ่งๆเขาจะเฉยๆเขายังไม่ตัดสินใจแต่มี เขาเรียกว่า มีธงในใจละ เขามีธงในใจแล้วว่าเขาจะเลือกใครแต่เขาไม่พูดออกมาเขาไม่แสดงออกเขาทำเป็นนิ่งเฉยไม่รับไม่รู้ไม่ร้อนปล่อยทุกอย่างให้มันผ่านไปในแต่ละวัน ไปเรื่อยๆประมาณนั้นคนคนนี้เขาคิดว่าเขาสามารถจัดการ The Magician คือนักมายากลที่สามารถจัดการ คือเขาเป็นคนที่ฉลาดมากเพราะฉะนั้นเขาคิดว่าเขาคงเอาอยู่กับสถานการณ์นี้เขาคิดว่าปล่อยให้ทุกอย่างมันตอนนี้ช่วงนี้ระยะนี้มันแรงปล่อยสักให้ใจเย็นๆปล่อยสักพักหนึ่งประมาณนั้นนะจ๊ะ คุณจะ take action กับความสัมพันธ์นี้ไหมคะ คุณจะ take action ไหม การเดินจากไปค่ะ สู่สิ่งใหม่ไปหาความมั่นคงทนมาเยอะปรับตัวหรือการเป็นการ on on off off รักครั้งนี้มันทำให้คุณไม่มีความสุขสักเท่าไหร่ รักที่มันเหมือนกับว่าทำให้เรา มันเป็นหนามทิ่มใจเราอะ คอยให้เราเจ็บช้ำน้ำใจรักไม่ได้มีการพัฒนาบางคนอาจจะไม่มีสถานะเลยก็ได้ไม่มีการพัฒนามันไปเรื่อยๆไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรกันแต่บางคนอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานกันก็ได้นะเป็นเพื่อนร่วมงานคุณบอกว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้เป็นระยะเวลานานแล้ว สมควรแก่เวลาแล้วที่คุณจะต้องทำใจคุณคิดมากในความสัมพันธ์นี้คุณเป็นคนคิดหลายๆอย่างคิดมากหาจุดลงตัวคุณเริ่มตระหนักถึงตัวคุณเองว่าคุณเองคุณก็มีค่าค่ะเพราะฉะนั้นถ้าคุณจบจากคนนี้ไปคุณอาจจะมีคนอื่นคุยหรือคุณมีคนคุยอยู่แล้วก็ได้นะหรือคุณมีความรู้สึกถึงการที่คุณมีเจ้าของแล้วแต่คุณไปแอบรักแอบชอบใครเขาโดยที่บอกใครไม่ได้ก็ได้ รักครั้งนี้อาจจะเป็นหญิงรักหญิงชายรักชายหรือรักที่มัน จิตใจมันไปหวั่นไหวอะจิตใจคุณมันไปหวั่นไหวกับใครสักคนที่บอกใครก็ไม่ได้นะคะ อ่ะ คุณจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ไหมไม่อ่ะ เขาล่ะ จะทำยังไงไหม เขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ไหม The Tower ค่ะ Ace of Wands ค่ะ Queen of Pentacles ค่ะ The Emperor ค่ะ เงินรักครั้งนี้มีผลประโยชน์เงินทองหรือการ support ในเรื่องของการงานเขาเป็นเจ้านายคุณอยู่ในที่ทำงานไหมหรือการประสานงานใดๆการรักครั้งนี้ มีความรู้สึกถึงมีเงินมีเงินมีเงิน เงินมาเกี่ยวข้องผลประโยชน์เงินทองการ support ไม่ว่าในเรื่องของจิตใจ support ไม่ว่าเรื่องเงินจิตใจอะไรทุกอย่าง support ได้หมด เขานิ่งใส่คุณอ่ะ เขาบอกว่าถ้ามันพังถ้ามันจะพังไปเขาก็น้อมยอมรับนะเขาก็น้อมยอมรับเขาก็จะไม่ทำอะไรเพราะในบางสิ่งบางอย่างที่เขาคิดแล้วว่ามันไม่ได้ดังที่ใจเขาต้องการน่ะเขาก็ไม่ทำสามดาบ The Chariot คุณอาจจะคุยกับราศีเมษ ราศีเมษราศีกรกฎ ราศีกุม บางทีนะบางครั้งบางทีนะคุณสองคนเป็นคนที่แตกต่างกันเกินไปด้วยระยะทางด้วยอายุด้วยศาสนาด้วยวัฒนธรรมอาจจะแตกต่างกันเกินไปก็ได้ หรือเขาคิดว่าคุณชอบเขาเพราะเงินก็ได้ นะคะอ่ะ ถ้าฝากบอกได้ ในความสัมพันธ์ของในเดือนนี้ค่ะในความสัมพันธ์ของเดือนนี้ สองคน ความสัมพันธ์ของคุณสองคนในเดือนนี้จะเป็นยังไงคะ The Lover รักที่ไม่เลือก ตัดสินใจก็ไม่ได้ Ace of เงินเงินเงิน มีเงินรับผลประโยชน์ที่ไม่ลงตัวอยู่ในความสัมพันธ์นี้ค่ะ มันยังต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันในเรื่องของเงินไหม มีความรู้สึกถึงอารมณ์ที่กลับก็ไม่ได้ไปก็ไม่ถึงรักก็รัก แต่ทำอะไรไม่ได้เลยได้แต่เฝ้ารอให้เขากลับมา คุณอาจจะคุยกับคนที่มีชื่อเสียง หรือคุณเองมีชื่อเสียง คุณอาจจะอยากให้เขา กลับมาเพื่อปรับความเข้าใจเพื่อพูดคุยเคลียร์ถามปัญหาตอบในปัญหาที่คุณอยากถาม อยากให้เขากลับมาเคลียร์ค่ะ คุณรอแบบนั้นในเดือนนี้ ถ้าเขาบอกได้ ถ้าเขาฝากบอกได้ เขาจะฝากบอกอะไรกับคุณคะ ถ้าเขาฝากบอกได้ เขาจะฝากบอกอะไรกับคุณ เขายังเก็บกอดคุณไว้อยู่เลย แต่ถ้าคุณจะเดินจากไป แล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ เขาก็พร้อมนะ เขาก็พร้อม เขาก็พร้อม แต่เขาอยากให้เคลียร์กันให้จบ เขาก็มีคนใหม่เข้ามา เขามีเด็กเข้ามา เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้มีบางคนเดินจากไปแล้ว เดินจากไปแล้ว แต่ถ้าคุณยังอยู่ในสถานการณ์ที่ รับได้ ยอมได้ในสิ่งที่เขาเป็น ยอมได้แล้วรับได้ด้วย มันอาจจะไปต่อได้ แต่ถ้าคุณยอมไม่ได้รับไม่ได้ เขาอาจจะไปเปิดความสัมพันธ์ใหม่ๆกับเด็ก ความสัมพันธ์ที่มีเด็กเข้ามา อ่ะ หมดยัง คุณล่ะ คุณล่ะ ฝากบอกได้อยากฝากบอกอะไรเขาคะ อยากฝากบอกอะไรเขา คุณยังคงรัก คุณอาจจะเป็นแม่ม่ายพ่อม่ายหรือคุยกับพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ The Death คุณจะจบ คุณจะจบ คุณตั้งหน้า คุณตั้งมั่น รักไหม ยังรักอยู่นะ รักยังรักอยู่ ยังถือเขาไว้ในมือแน่นเลย แต่คุณมองย้อนกลับมาว่า ฉันก็เก่งนะ ฉันก็ดีนะ ฉันก็มีค่านะ ฉันก็มีราคานะ ฉันก็มีคนมาจีบเยอะนะ ถ้าในความสัมพันธ์นี้ไม่เป็นในทิศทางที่คุณต้องการ เพราะคุณถ้าเขายังทำอะไรลับหลังคุณ มีใครทำอะไรลับหลังกัน และความสัมพันธ์นี้ไม่มีความชัดเจนให้กับคุณ คุณจะเดินจากมาจากความสัมพันธ์บางคนจากมาแล้วด้วยซ้ำบางคนออกมาแล้วจากความสัมพันธ์นี้ อ่ะขอไพ่แนะนำ5ใบให้กับมังกร ขอไพ่แนะนำ5ใบ คนนั้นล่ะขอดูเขาคนนั้นก่อนเขาจะเลือกคุณไหมถ้าเขามีคนอื่นนะในกรณีถ้าเขามีคนอื่น เขาจะเลือกคุณไหม The Chariot ความสัมพันธ์ที่มัน10 ดาบ ตอนนี้ถ้าถามว่าเขาจะเลือกคุณไหมเขาตอบไม่ได้จริงๆเขาตอบไม่ได้จริงๆเขาคิดเยอะมากในความสัมพันธ์กับคุณกับเขาเนี่ยมีความแตกต่างกันมากแตกต่างได้ระหว่างวัยฐานะ ศาสนาวัฒนธรรมแตกต่างระหว่างความคิดอายุเพราะฉะนั้นน่ะเขาเห็นคุณน่ะบางครั้งคุณก็ใช้ ความเจ้าอารมณ์ความต้องการของตัวเองเป็นหลักเพราะฉะนั้นน่ะเขาอยากมีคุณไหมอยากมีไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากมีไม่ใช่ว่าเขาไม่เลือกคุณนะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่เลือกแค่เขาบอกว่าเขาอดทนกับคุณมาเยอะอยู่ในความเป็นคุณที่คุณเป็นคนอาจจะแบบเป็นคนเก่งเป็นคนมีความคิดเป็นของตัวเองเป็นคนเจ้าอารมณ์ เขาบอกว่าเขาก็ทนปรับตัว อดกั้นปรับความรู้สึกกับคุณมาก เขายังไม่เลือก บอกเลยถ้าถามว่าเขาจะเลือกใครนั้นในใจถ้าคุณไปถามเขาว่าเขาจะเลือกใคร เขายังตอบไม่ได้หรอกแต่ถ้าคุณคาดคั้นจริงๆเขาจะเลือกคนนู้น ถ้าคุณต้องการคาดคั้น คือเขาอยากจะมีเวลาคิดอยากจะมีเวลาไต่ตอง อยากจะมีเวลา หาทางออกให้กับความสัมพันธ์นี้แต่ถ้าคุณกดดันต้องเลือก เขาจะเลือกฝ่ายนู้นค่ะ เขาจะเลือกเด็กคนนั้น ขอไพ่แนะนำค่ะ5ใบไพ่แนะนำในเดือนนี้ขอไพ่แนะนำให้กับคุณค่ะคุณควรทำยังไงให้กับความสัมพันธ์นี้คะ สี่ดาบการนิ่งเฉยการตัดสินปัญหาเครียดจิตตกนอนไม่หลับ The Empress ค่ะ มันยากลำบากที่ผ่านมาเอาอย่างนี้โอเค ใจเย็นๆค่ะไพ่บอกใจเย็นๆบางทีคุณยังอยู่ในอารมณ์โมโหเวลาคุณร้ายคุณร้ายนะเวลาคุณดีคุณดีใจหายเวลาคุณร้ายก็ร้ายมากเหมือนกันเวลาโมโหขึ้นมาก็ไม่เอาอะไรเลยนะแต่พอคิดมาได้ก็อาจจะอยากกลับไปในความสัมพันธ์นี้ไพ่แนะนำว่า ลองตองดูก่อนลองใช้ อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจหรือตัดสินปัญหาใดๆให้ใช้ทักษะของคุณที่มีความเฉลียวฉลาดความชาญฉลาด ลองคิดดูว่าในความสัมพันธ์นี้การเลิกไปได้อะไรกับมันการอยู่ตรงนี้ได้อะไรกับมันต้องคิดให้ชาญฉลาดเลิกไปแล้วเราเสีย อะไรอะเสียคนที่ดีถ้าเขาดีพอเขาแค่ผิดพลาดหรือเขาแค่ มีอะไรนิดหน่อยควรอภัยให้ได้ก็อภัยไปแต่ว่าถ้าสมมติใช้ความใจร้อนเนี่ยไพ่บอกว่าถ้าคุณเอาแต่อารมณ์และความรู้สึกตัวเองเป็นใหญ่คำพูดบางคำที่พูดออกไปแล้วมันแก้ไขกลับคืนไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นก่อนจะพูดอะไรให้คิดให้จงหนัก คิดก่อนแล้วค่อยพูดอย่าใช้อารมณ์ที่ด้วยความโมโห ถ้าใช้ความโมโหนั้นทุกอย่างจะพังแน่นอน คุณจะกลับมารักตัวคุณเองไพ่บอกว่า The Empress ถ้าคุณคิดตระหนักได้รู้ได้ในความเป็นตัวของตัวเอง กลับมารู้คุณค่าในตัวเองและมองความสัมพันธ์ที่ผ่านมาว่า มันเหนื่อยมันยากลำบากคนคนนี้ไม่ได้ดีกับเราเลยคนคนนี้สร้างแต่ความทุกข์ไม่ได้เป็นคู่ที่อุปถัมภ์ค้ำชูไม่ได้เป็นคู่ที่เป็นคู่ที่ดีกับคุณนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณตัดสินใจได้ว่าเขาไม่ดีพอกลับมาตระหนักเห็นค่าตัวเองค่ะ The Empress คือคนที่มีค่าในตัวเองต่อให้คุณจะเป็น คนกวาดขยะต่อให้คุณจะเป็นแม่ค้าต่อให้คุณจะเป็นคุณนายทุกคนมีคุณค่าในตัวเองค่ะทุกคนมีค่าอยู่ที่เราจะสร้างค่าของเราตรงไหนทุกคนมีค่ามีศักดิ์ศรีนะคะบางคน อาจจะรวยแต่ทำตัวไร้ค่าก็มีเพราะฉะนั้นค่าของคุณอยู่ตรงไหนตระหนักถึงค่าของคุณถ้าคุณทำตัวดีมีค่าเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเป็นคนนี้ก็ได้ ใครก็ได้ที่ยังอยู่ข้างหน้าการเริ่มต้นชีวิตใหม่ถ้าคุณคิดว่าคุณดีพอแล้วคุณคิดว่าฉันดีขนาดนี้แกยังนอกใจแกยังไปมีคนอื่น จบซะและเริ่มต้นชีวิตใหม่และตระหนักในคุณค่าในตัวคุณเองมังกร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ SIAFE0329Y แล้วเจอกันคลิปหน้าขอบคุณสำหรับคำติชมอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยอาจารย์อ่านทุกเม้นต์นะคะชอบอ่านเม้นต์มากนะคะเอาเม้นต์ที่สร้างสรรค์นะถ้าหยาบคายก็ไม่ต้องบางทีก็หยาบคายไปจนไม่ไหวจริงๆบางคนก็หยาบมากอ่ะคือไม่รู้จะหยาบไปไหนอ่ะไม่รู้ว่าพื้นฐานเป็นยังไงแต่ มันแบบว่าหยาบจริงๆนะคะ อ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวไลน์มาค่ะ SIAFE0329Y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ